คะเอาล่ะไปพาไปดูพี่ก้องตกลงเนี่ยการส่งผู้สมัครลงเลือกตั้งซ่อมที่นครศรีธรรมราชเขต3แทนคุณ
นคร
อะไรล่ะ
ภูมิใจไทยอ่ะนามสกุลเรื่องศรีนิน
ใช่ ใช่
เรื่องศรีนิน
อะไรนอนหนูอะขึ้นต้นด้วยนอนหนูสักคนหนึ่งอะค่ะก็ปรากฏว่าตอนนี้น่าจะเป็นทางฝั่งของพรรครัฐบาลพรรคร่วมรัฐบาลที่แข่งกันเองนะคะ
อ่า อืม ครับ
ไปดูที่ประชาธิปัตย์ก่อนค่ะประชาธิปัตย์คุณชัยชนะเดชเดโชค่ะสสคุณมุกดาวันเรื่องศรีนินนึกออกละ
อ่า
คุณชัยชนะเดชเดโชค่ะสสนครศรีธรรมราชแล้วก็รองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่ดูแลภาคใต้อะพูดถึงการจะส่งคนรับสมัครเลือกตั้งซ่อมสสเขต8นครศรีธรรมราชบอกว่าอยู่ระหว่างการพูดคุยกันค่ะ2วันนี้น่าจะมีคำตอบให้ ส่วนที่คุณชินวรบุญเกียรติอดีตสสนครศรีธรรมราชโพสต์ข้อความลักษณะขอโอกาสหน่อย
อืม
อันนี้เป็นสิทธิ์ที่นายชินวรสามารถโพสต์ได้เพราะว่าก็เป็นคนหนึ่งที่พรรคกำลังพิจารณาคุณชินวรเป็นผู้อาวุโสของพรรคเป็นผู้ใหญ่เป็นบุคคลที่ทำงานยืนหยัดอยู่กับพรรคมานานไม่มีประวัติด่างพร้อย ขณะที่คนแสดงเจตจำนงจะขอลงเนี่ยมีคุณชินวรซึ่งเดี๋ยวไม่เกิน3 เมษายนนี้จะทราบผลนะคะเพราะว่าเขาจะสมัครรับเลือกกันเนี่ย 7-11 เมษายนตอนนี้อยู่ในกระบวนการหารือของพรรคยังต้องพิจารณาอยู่ ส่วนคุณชินวรบุญเกียรติค่ะบอกว่าตนเสนอชื่อไปยังพรรคแล้วว่าต้องการลงสมัครรับเลือกตั้งซ่อม อาทิตย์นี้ก็น่าจะทราบผล พรรคเนี่ยเตรียมให้ตนไปเตรียมการและให้ไปพบหัวหน้าพรรคแล้วก็เลขาพรรคและรองหัวหน้าพรรค2 เมษายนค่ะก็จะไปขอโอกาสแล้วก็จะขอความเมตตาของพี่น้องประชาชนด้วยถามว่ามั่นใจไหมจะคว้าชัยชนะมาได้นายชินวรบอกว่าในสถานการณ์การเมืองขณะนี้ไม่มีใครมั่นใจหรอกค่ะแต่ว่าเราก็ต้องทำให้ดีที่สุดนะคุณชินวรว่าอย่างนั้นนะคะ
ครับ
ต้องสู้ให้ถึงที่สุดเพราะว่า ตนเนี่ยไม่เคยย้ายพรรค เพราะฉะนั้น ถึงแม้จะเป็นอย่างไรก็ต้องยืนหยัดในอุดมการณ์ที่จะลงสมัครเขาแหมอุตส่าห์ขอเขาเรียกว่าอะไรพี่ก้องขอโอกาสขนาดนี้แล้วนะคะโดยอ้างว่าไม่เคยไปที่อื่นเลยนะอยู่ที่นี่มาตลอดเลยกังวลไหมเพราะว่าภูมิใจไทยเนี่ยเขาจะส่งสามีคุณมุกดาวันชื่อคุณสวัยเรื่องศรีนินนะคะลงมาคุณชินวรบอกว่าถ้าหาเสียงอย่างตรงไปตรงมาไม่กลัวอยู่แล้ว
อืม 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 ครับ อืม
เพราะคราวที่แล้วเนี่ยขอตารางคะแนนขึ้นมาหน่อยค่ะเลือกตั้งคราวที่แล้วเนี่ย ภูมิใจไทยคุณมุกดาวันได้ไป 23,000 พลังประชารัฐเนี่ยที่เขาว่าเนื้อหอมคุณสุนทรรักรงเนี่ยมีคนจะไปจีบมาเยอะนะคะ
อืม
17,000 ก้าวไกลครั้งนี้อาจจะไม่ส่ง คราวที่แล้วเนี่ยประชาธิปัตย์ส่ง คุณปุณสิริบุญเกียรตินะ 10,529 คะแนนลงสมัครนะคะ
อืม
ทีนี้ก็เลยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าครั้งนี้ประชาธิปัตย์จะเอาไง
ครับพรรคร่วมอื่นๆนะครับสรุปให้ฟังสั้นๆนะครับรวมไทยสร้างชาติเนี่ยวันนี้คุณเอกนัฏพร้อมพันธ์เลขาธิการพรรครวมไทยสร้างชาติ บอกว่าคงต้องหารือกรรมการบริหารพรรคแต่ตามมารยาทพื้นที่นี้เดิมเป็นของภูมิใจไทยตนคิดว่าคงรักษามารยาทเอาไว้นะครับเบื้องต้นคิดว่ารวมไทยสร้างชาติคงไม่ส่งส่วนกล้าธรรมนะครับดร.นฤมล ภิญโญสินวัฒน์
อืม
หัวหน้าพรรคกล้าธรรมบอกว่า ต้องหารือกันในพรรคเพราะว่าต้องออกเป็นมติว่าจะส่งหรือไม่ส่งแต่ขณะนี้มีแคนดิเดตเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
นะครับจะหารือกันในไม่วันนี้ก็พรุ่งนี้แหละนะส่วนใครจะมีเรื่องมารยาทเนี่ยก็ เขาบอกแต่ละครั้งแต่ละพื้นที่มันมีเหตุผลแตกต่างกันไปนะครับดูทรงแล้วเหมือนจะส่งนะ
ค่ะ อ่า
นะกล้าทำนะครับ